คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
ร่วมผลิตรายการโดย สวทเพชรบุรีและองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรี
เพชรบุรีถิ่นที่เราเกิดกายพวกเราทั้งหลายมักเรียกกันว่าเมืองเพชร ของกินมากมายที่เที่ยวทั้งหลายล้วนสวยเสด็จแต่ว่าได้ที่เพชรมีแต่ต้นตาลเยอะแยะ ฟังจากงานนาเราก็พากันทำตาลตาลตะโนดนั่นหวานแสบไส้แสบพุงเที่ยวแหละ แต่กว่าจะได้ตุ้มเหงื่อในกายไปลายแม่ต้องนั่งเคี่ยวจนเหงื่อแช่ทั้งอัดทั้งแปะยังค่อยจะมีนะ
คนยากคนจนค่อยมีคนเข้ายากเข้าไกล คอมเมนต์กลิ้งโคลนสาบควายพูดด้วยได้ไหมเดี๋ยวเสื่อมศักดิ์ศรีจะรวยจะจนคิดเลี้ยว่าพ้นความเป็นพี่ลองเกลออยากจนบางสิ
ว่าสมนายาก้อนเข็ม ลูกเมืองเพชรต้องใจเด็ดอดทนแม่น้ำเพชรยิ่งแห้งโคน
สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีครับขอต้อนรับท่านสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรนะครับวันนี้วันอังคารที่สิบสองมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับตรงกับแรมแปดค่ำ เดือนเจ็ด ปีเถาะนะครับ ก็วันนี้ในอดีตที่สำคัญนะฮะ วันนี้วันที่สิบสองมิถุนายนนะฮะเป็น วันที่กองกำลังปฏิวัติของฟิลิปปินส์นะฮะ นำโดยเอมิลีเอเอเมริโดนะ อากีนานาโดนะฮะ ประกาศเอกราชนะครับ ก็ได้ประกาศเอกราชจากสเปนนะฮะฟิลิปปินส์นี่เป็นเป็นเป็นเมืองขึ้นของสเปนมาก่อนนะครับแล้วก็ ต่อมาก็เป็นเมืองขึ้นของอเมริกานะฮะ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับเหตุการณ์ก็คือการ ปฏิวัติสยามนะครับคณะราษฎรประชุมวางแผนการปฏิวัติสยามเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยมีเป้าหมายที่จะคุม นะควบคุมสมเด็จเจ้าฟ้ากรม พระนครสวรรค์วรพินิตผู้สำเร็จราชการพระนครในสมัยนั้นนะฮะ เรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะงานฉลองสิริราชสมบัติครบหกสิบปี นะ ซึ่งเวลา สิบสี่นาฬิกา นะครับมีพิธีถวายพระพรชัยมงคลของประมุขและราชวงศ์ต่างประเทศณบริเวณพระที่นั่งอนันตสมาคมพระราชวังดุสิต และเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะทรงได้ ทอดพระเนตรกระบวนการ กระบวนเรือพระราชพิธีนะครับ นะ วันเกิดนะฮะ เป็นวันประสูติของ นะครับหม่อมราโชไทย นะครับ หม่อมราชวงศ์กระต่ายอิศรางกูรนะฮะอันนี้ก็เป็นวันสำคัญ วันหนึ่งนะครับสิบสองมิถุนายนนะครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจ นะฮะเกี่ยวกับ บ้านเมืองของเรานะฮะจังหวัดเพชรบุรีของเราหลายเรื่อง เอ่อต้อง เรียนท่านผู้ฟังว่าขณะนี้มันมีการเปลี่ยนฤดูนะครับจาก ฤดูร้อนสู่ฤดูฝนนะฮะปริมาณฝนที่ตกนะครับตอนนี้ก็ ถ้าถ้าดูตามตัวเลขฝนที่ตกเนี่ยค่อนข้างจะสม่ำเสมอนะฮะตก เป็นครั้งคราวด้วยมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งมีกำลังแรงแล้วก็พัดสู่จังหวัดเพชรบุรีที่สำคัญก็คือขณะนี้มี น้ำนะฮะที่ไหลหลากจากน้ำฝนเนี่ยไหลลงสู่แม่น้ำลำคลองในจังหวัดเพชรบุรีขึ้นเพิ่มขึ้นมากนะฮะแต่ว่าปริมาณนั้นยังไม่มากนักนะครับสิ่งที่น่าสนใจสำหรับบ้านเราเมื่อน้ำมันไหลลงสู่ทะเลเนี่ยตอนนี้นี่ บริเวณชายฝั่งทะเลนะครับของจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยก็จะมี หอยนะฮะชาวบ้านแถวแถวบ้านเราเรียกหอยเสียบ นะฮะหอยเสียบนี่เป็นเป็นหอยสองฝาชนิดหนึ่งนะฮะตัวจะจะกลมนะฮะแล้วก็ยาวนะเนื้อนี่จะ เป็นเนื้อ สีขาว นะครับซึ่งขณะนี้มีชุกชุม นะครับแล้วก็มีจำนวนมากนะครับพบว่า ตั้งแต่ สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีการไปงมแล้วก็จับหอยเสียบเอามาขายกันนะหอยเสียบนี่สามารถรับประทานได้ทั้งสด แล้วก็แห้ง นะครับสดนี่ ทำได้หลายอย่างนะฮะแล้วมีรสชาติดีนะฮะซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับหอยหลอดซึ่งมันมีอยู่ที่สมุทรสงครามแล้วเนี่ยรสรสชาติของหอยเสียบเนี่ยจะจะดีกว่านะฮะคืออร่อยกว่านะนี่ไม่ได้ชาตินิยมแต่ว่าเราคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็หอยเสียบนี่ตอนนี้อุดมสมบูรณ์สุดนะครับ ส่วนหอยที่อยู่ตื้นขึ้นมาอย่างหอยแครงขณะนี้นี่ น้ำน้ำจืดนี่ยังลงไปในในอ่าวไทยในบริเวณเพชรบุรีนี่ไม่ไม่มากนักนะครับหอยยังไม่ไม่ไม่อร่อยชาวบ้านเขาบอกยังไม่อร่อยยังเค็มอยู่แล้วก็ยังผอมอยู่ นะฮะทีนี้หอยเสียบราคาถูกในใครก็ตามที่ อยากจะเอามาปรุงอาหารอะไรก็ตามเนี่ยนะครับสามารถทำได้หลายอย่างแล้วก็ช่วยกันซื้อหน่อยนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วมันจะมีเป็นฤดูนะแล้วก็เป็นปีๆเท่านั้นปีนี้เนี่ย ค่อนข้างจะ มีมากแล้วก็ ชาวบ้านจับได้มากแล้วก็ตัวได้โตนะครับตัวโตมากๆเลย นะครับแล้วก็จะมีอยู่อีกไม่ไม่นานนะฮะไม่นานนะเพราะน้ำจะขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วก็ในที่สุดเนี่ย นะครับ ในที่สุดเนี่ยมันก็จะเหมือนกับ จับไม่ได้คืองมไม่ได้เนื่องจากว่าน้ำจะลึกนะหลายหลายคนที่งมบอกว่าตอนนี้ต้องต้องดำน้ำแล้ว คือคือคือไม่สามารถจะ ใช้วิธีไปไปไปงมได้นะเป็น เพราะว่าน้ำมันสูงขึ้นนะโดยเฉพาะตอนกลางวันช่วงนี้นะจะเป็นช่วงฤดูที่ นะชาวบ้านเขาบอกว่าน้ำน้ำกลางวันเนี่ยเยอะ เออขอโทษน้ำกลางวันเนี่ยน้อยน้ำ น้ำกลางคืนเนี่ยเยอะนะเพราะฉะนั้นกลางวันเขาก็จะทำมาหากินกัน นะครับมีสายจากท่านผู้ฟังครับ สวัสดีครับ
ครับอาจารย์อาจารย์อาคเนย์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
อาจารย์ครับวันนี้วันอัฐมีบูชาด้วยไหม
ใช่ครับวันอัฐมีบูชา
ใช่ไหมครับอาจารย์
นะ เป็นวันที่มีการอะไรอะเผา
ถวายพระเพลิงพระศพ
ใช่ถวายพระเพลิงพระศพจะใช้คำจะใช้
เราเราเราไม่รู้จะพูดยังไงนะสมัยนั้นเขาเรียกกันยังไงนะ
ครับครับ ถวายพระเพลิงนะฮะพระ
เจ็ดอ่าหลังจากพระพุทธเจ้า ปรินิพพานได้ เจ็ดวันใช่ไหม
ครับได้เจ็ดวัน
ก็ตรงกับวันนี้
ครับในในในหลายจังหวัดเขามีเขามีพิธีพิธีอย่างนี้นะฮะมีพิธีถวาย
หลังจากวันอะไรวันวิสาขะมา ครับ
นะฮะมีพิธีถวายในวันอัฐมีบูชาแต่ว่าแถวแถวบ้านเรานี่ไม่ค่อยมีกิจกรรมอย่างนี้ ใช่ไหม
อ่าแต่บ้านเราไม่ค่อยมีรู้สึกจากที่ที่ที่จังหวัดน่านน้ำวังผมผมฟังของสวทเนี่ยนะ
ใช่ครับ
รู้สึกที่วัดอะไรที่จังหวัดน่านจะมีจะมีมีงานมีงาน
ครับมีงานเขาจัดงานใหญ่เลยใช่ครับ
ครับ มีงานวันอัฐมีบูชา
ครับอัฐมีบูชา
ผมก็เพิ่งมารู้เมื่อโตเนี่ยแหละครับสมัยเรียนผมก็ไม่รู้ <laughs> สมัยเรียนเราก็ไม่รู้เนาะ
ครับ
เพราะว่าเราให้ความสำคัญกับวันที่ปรินิพพาน
ใช่ครับ
แต่วันที่เผานี่เราเราไม่ได้ก็ได้ให้ความสำคัญ
ครับ
แต่ก็จริงๆก็อยากให้รู้กันไว้เราเป็นชาวพุทธนะฮะใช่ไหม
ครับครับดีครับจริงๆจริงๆความรู้พวกนี้วันนั้นผมก็ฟังสวทอยู่นะฮะแต่พอวันนี้จัดรายการคนเดียวนี่นึกอะไรไม่ออกเลยเข้ามา
ครับ
เจอเดี่ยวเลยวันนี้
ผมก็ว่าเออผมนั่งนึกเออเมื่อวานนี้ผมฟังนะ
ครับ
รู้สึกจะเป็นวัดทางทางจังหวัดน่านนะ
ครับครับ
ที่ที่มีการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์
ครับ
วันอัฐมีบูชา
ครับ
เขาเรียกอะไรพระศิ ศิละลังคารอะไรก็ครับ
ครับครับเป็นเป็นแค่งานเผาเผาพระพุทธเจ้านะหลังจากที่ท่านปรินิพพานไปแล้วครบเจ็ดวัน
ใช้ศัพท์ ครับผม
นะครับนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็มีการแบ่ง นะพระบรมสารีริกธาตุ นะซึ่งตอนนั้นนี่ก็ตอนแบ่งนี่มีการยกทัพกันมาเลย นะคือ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 เริ่ม เห็นความสำคัญของคำสอนนะฮะ
ครับ
นะ
ครับ ครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับครับครับขอบพระคุณครับยังไงก็ขอบพระคุณที่ช่วยเตือนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วพอเข้ารายการเนี่ยก็นึกอะไรไม่ออกว่าจะจะมีเรื่องอะไรบ้างนะฮะแต่ว่าเตรียมเตรียมเตรียมการมาพอสมควรแต่พอเข้าจริงๆเนี่ยคนเดียวเนี่ยรู้สึกว่าหืดขึ้นคอเหมือนกันนะฮะจัดรายการวิทยุ
ครับสวัสดีครับ
นะเตรียมข้อมูลไว้พอเอาเข้าจริงๆน้อยๆก็มีเรื่องจะเล่าให้ฟังสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้อยู่เลยทั้งสัปดาห์นะครับเนื่องจากว่ามีการประชุมนะแล้วก็เป็นเรื่องประชุมที่ผมอาจจะประชุมเรื่องนี้สักสามครั้งแล้วก็ได้นะในชีวิตนั่นก็คือเรื่องของ เอ อี ซี เรื่องของประชาคมอาเซียน ซึ่งประชาคมอาเซียนในปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบแปด นะฮะ ห้าร้อยห้าสิบแปด หนึ่งมกราเนี่ยจริงๆมันเหลือเวลา อีกประมาณสองปีเศษๆเท่านั้นนะครับที่เราจะเข้าสู่เรื่องของการ ถ่ายเทแรงงานระหว่างประเทศนะฮะซึ่งไอ้การถ่ายเทแรงงานระหว่างประเทศเนี่ยก็มีอยู่แปดสาขา นะฮะซึ่งเป็นเรื่องของวิศวกรเรื่องของทันตแพทย์เรื่องของเภสัชกรเรื่องของ ช่างอะไรทั้งหลายที่ที่มีอยู่ในในในบ้านเรานะวิศวโยธาอะไรทั้งหลายที่ ที่จะต้องถ่ายเทกันระหว่างประเทศ นะก็มีข้อกังวลว่าในในประเทศไทยนะครับในประเทศไทยซึ่ง เราจะมีข้อด้อยอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องภาษา นะเรื่องภาษาหมายความว่า คนไทยเนี่ยไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษอาจจะอาจจะรู้ภาษาอังกฤษนะผมเองก็รู้ภาษาอังกฤษแต่ไม่เก่งนะเอาเอาเอากันว่าแค่รู้ภาษาอังกฤษ แล้วก็ ภาษาเพื่อนบ้านเนี่ยเราเกือบจะสื่อสารกับเขาไม่ได้เลย นะฮะ เหตุที่เราสื่อสารเขาไม่ได้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งแต่ว่า เราเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะอยู่กึ่งกึ่งกลางในใน เอ อี ซี ในประชาคมอาเซียนเสร็จแล้วเราเนี่ยเป็นผู้เผยแพร่วัฒนธรรมนะคือวัฒนธรรมของเราเนี่ยใหญ่กว่า นะเราก็เผยแพร่ผ่านสื่อทางโทรทัศน์ไป รอบๆบ้านเราเนี่ยจะจะจะดูโทรทัศน์ไทยนะฮะแล้วก็ ที่ที่เขาชอบกันมากก็คือละครไทย นะถึงจะดูแล้วยุงกัดมั่งน้ำเน่าบ้างอะไรเนี่ยแต่ทุกคนก็ชอบดูขณะนี้ผมเองเพิ่งจะมีข้อมูลมาเมื่อไม่นานนี้ว่านอกจากคนไทยชอบดูแล้วเนี่ยคนจีนก็ชอบนะครับละครไทยเนี่ย นะส่งไปเป็นเป็นซีดีเป็นวิดีโออะไรแล้วก็ส่งไปทางเมืองจีนเนี่ยคนจีนก็ชอบดูเขาแปลเป็นภาษาจีนเลย นะไอ้ที่ทะเลาะกันบ้างตบกันบ้างอะไรเนี่ยฮะคนจีนก็ชอบ นะว่าเอ๊ะทำไมถึงทำกันอย่างนี้แต่ว่า รอบๆบ้านเราไม่ว่าจะเป็นพม่านะครับ เขมรเวียดนามนะครับกัมพูชาเอ้ยขอโทษกัมพูชากับเขมรนั่นเดียวกันแล้วก็ลาวนะที่อยู่รอบๆเนี่ยเขาจะดูละครไทยนะแล้วเขาดูรู้เรื่องเขาก็ฟังภาษาไทยทุกวันการฟังภาษาไทยทุกวันนั้นทำให้เขาฟังเรารู้เรื่องหมดนะทุกเรื่องเขาเข้าใจภาษาที่มันสื่อสารผ่านละครผ่านรายการโฆษณาอะไรของเราที่เราทำถือว่า เป็นแนวหน้าที่เดียวนะครับแต่ว่าคนไทยเนี่ยผมว่าโทรทัศน์ลาวเราเราพอเราเปิดแล้วเราก็ไม่ค่อยดูเยอะเท่าไหร่ดูแป๊บๆนึงแล้วเราก็ยิ้มๆแล้วเราก็เลิก ถ้าเป็นโทรทัศน์พม่านะหรือโทรทัศน์เขมรขณะนี้เราดูได้หมดนะฮะโทรทัศน์พวกนี้เราดูได้หมดแต่เราไม่ได้เราไม่ได้ดูเขานะฮะเราไม่ได้เข้าใจภาษาเขานะพอเราไม่ได้ดูกันมาแต่แต่เล็กแต่น้อยนะก็ทำให้เราเนี่ยไม่เข้าใจภาษาเพื่อนบ้านเวลาเราจะสื่อสารกับคนเพื่อนบ้านเราเนี่ยเราต้องใช้ภาษาอังกฤษ นะฮะใช้ภาษาอังกฤษซึ่งรอบๆบ้านเราเนี่ย เขานอกจากเขาสื่อสารด้วยภาษาไทยแล้วเนี่ยปรากฏว่า เขาเรียนภาษาไทยนะฮะเขาสนใจเรียนภาษาไทยมากไม่ว่าจะเป็นพม่า นะฮะกัมพูชาลาวเวียดนามนะครับสนใจมาก มีบริษัทหลายบริษัทที่เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยเดินทางไปเพื่อจะทำตลาดในในเวียดนาม แล้วก็ต้องการคนเวียดนามเนี่ยมาทำงาน เขาก็ ไป รับสมัครคนเวียดนามมาสัมภาษณ์นะฮะมาสัมภาษณ์เพื่อจะให้เข้าทำงานปรากฏว่าคนเวียดนามมาสมัครเป็นร้อยเลยนะฮะและทุกคนพูดภาษาไทยได้หมด นะฮะเรียนภาษาไทยหมด นะครับแล้วพอมาทำงานเนี่ย นะคนที่ทำงานในบริษัทเขาเนี่ยเขาบอกว่า พอหลังจากเลิกงานเนี่ยพวกนี้ไปเรียนภาษาอังกฤษต่อหรือเรียนภาษาไทยเพิ่มเติมนะในเรื่องของการเขียนการใช้ภาษาอะไรที่ที่มีคุณภาพดีขึ้น นะฮะแสดงว่ารอบๆบ้านเราเนี่ยมีมีการเปลี่ยนแปลงในการใช้ภาษาในการที่จะติดต่อสื่อสารนะฮะของเราเนี่ยเราได้เปรียบหลายเรื่องนะครับในการที่จะจะเอ่อเปิดเสรีนะในเรื่องประชาคมอาเซียนในเรื่องเศรษฐกิจนะ เอ่อความได้เปรียบประการแรกก็คือที่ตั้งของประเทศประเทศไทยได้อยู่กึ่งกลางเลยฮะถ้าถ้าถ้าพูดถึงดูตามภูมิภาค นะฮะทาง ถ้ามองในแผนที่นะฮะซ้ายมือนะครับก็จะเป็นพม่านะ ด้านล่างนะฮะก็จะเป็นมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียนะครับ ด้านตะวันออกคือทางด้านขวามือเนี่ยนะครับถ้าดูแผนที่นะครับก็จะเป็นลาว เป็นเวียดนามนะฮะเป็นกัมพูชา นะ นะอันเนี้ยในในอาเซียนเนี่ยเราถือว่าเราอยู่กึ่งกลางนะทีนี้ การอยู่กึ่งกลางเนี่ยมันก็เป็นศูนย์กลางนะขณะนี้ ถามว่าเรื่องการ ใช้แรงงานเรื่องการเปลี่ยนแปลงแรงแรงงานเคลื่อนย้ายแรงงานในประเทศไทยเนี่ยมีแรงงานที่เคลื่อนย้ายมาไหมก็บอกว่ามีมาเยอะแยะแต่เป็นแรงงานที่ไม่ไม่มีฝีมือนะครับเป็นเป็นเป็นแรงงานจริงๆนะฮะแต่แรงงานฝีมือเนี่ย จะเข้ามาในอนาคตนะฮะเช่น วิศวกรนะฮะ ทันตแพทย์เภสัชนะฮะ นะเรื่องของ ธุรกิจเรื่องของการโรงแรมอะไรทั้งหลายซึ่งจริงๆขณะนี้ก็มีมีเข้ามาแล้วนะฮะรอบๆบ้านเราที่ ในในจังหวัดเพชรบุรีแหละที่ที่มาทำงานเรื่องโรงแรมได้ดีก็คือ กลุ่มฟิลิปปินส์นะฮะกลุ่มฟิลิปปินส์ซึ่งซึ่งใช้ภาษาอังกฤษได้ดีแล้วก็ใช้ภาษาสเปนได้ด้วย นะฮะทำไมฟิลิปปินส์ถึงมีความสามารถทางภาษา ในในด้านตะวันตกได้ดีก็เพราะว่าฟิลิปปินส์นั้นเคยเป็นอาณานิคมของสเปนมาก่อนนะครับคน ฟิลิปปินส์ในสมัยโบราณก็ใช้ภาษาสเปน หลังจากนั้นประมาณอีกสักร้อยกว่าปีเศษๆก็เป็นอาณานิคมของสหสหรัฐอเมริกาอีกประมาณสักร้อยกว่าปีเพราะนั้นอิทธิพลของภาษาต่างประเทศที่อยู่ในฟิลิปปินส์นี้ทำให้คนฟิลิปปินส์นี้พูดได้หลายภาษานะครับเพราะนั้นฟิลิปปินส์นี่มีมีแผนงานเลยครับที่จะส่งออกแรงงานนะฮะแรงงานระดับฝีมือเนี่ยนะฮะ คือคือแรงงานที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยออกไปต่างประเทศต่างๆซึ่งฟิลิปปินส์เนี่ยทำได้ดี นะฮะทีนี้พอเปรียบเทียบกับคนไทยคนไทยเนี่ยถามว่าแรงงานมีฝีมือในประเทศไทยมีไหมก็ต้องตอบว่ามี เรามีฝีมือจริงๆแล้วดีกว่าฟิลิปปินส์ด้วย นะฮะเราร่ำเรียนกันศึกษากันเนี่ยฝีมือแรงงานเรา ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีแต่ว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็คือคนไทยนั้นใช้ภาษาได้ไม่ดีนะเมื่อไปทำงานต่างประเทศแทนที่จะอยู่ในระดับที่เป็น super supervisor นะหรือเป็นหัวหน้างานเนี่ยนะก็กลับกลายเป็นแรงงาน เวลาพอ วิศวกรมาดูงานเนี่ย คนที่จะ ให้ข้อมูลหรือ present งานนะฮะที่ที่ที่ทำได้ดี นะก็คือคนฟิลิปปินส์ นะก็เป็น supervisor ไปเลยคนไทยก็ทำนะแต่งานทั้งหมดเนี่ยคนไทยทำฝีมือดีแต่ว่าคนที่พูดนะและรายงานเป็นคนฟิลิปปินส์นะคนฟิลิปปินส์จึงจึงจึงได้เปรียบในเรื่องของภาษาทีนี้